แนมคนที่ไปชุมนุมที่ใส่เสื้อแดงเนี่ยเป็นคนด้วยซ้ำคุณเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ที่เราพร้อมที่จะกำจัดเป็นจังเหลือบจังยุ่งเป็นจังสิ่งมีชีวิตที่บ่แม่นคนถ้าคุณกล้าฆ่าคนในขนาดนี้ก็ต้องยอมรับว่าหัวจิตหัวใจของคนคนสั่งการหรือคนลงมือนี่มันมันโหดเหี้ยมเกินเกินกว่าที่สามัญสำนึกเขาจะรับได้ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือว่าไผมันสิกล้าปราบคนจำนวนหลายขนาดนี้อยู่กลางเมืองการยึดการกลางสี่แยกราชประสงค์นี้มันมันเป็น เป็นพื้นที่ที่อยู่ต่อหน้าต่อตาของของผู้คนทั้งโลกนะเพราะว่าไผก็ฮู้ว่ามีการชุมนุมแล้วก็ป้ายเขาก็เขียนอยู่แล้วว่าเขาต้องการให้ยุบสภาเลือกตั้งแล้วก็เขาต้องการแค่นั้นแต่ว่าผมก็ย่างไปไทบ้านเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเอิ่นเฮากินข้าวผมเห็นความเป็นเป็นไทบ้านคนบ้านนอกของผู้ชุมนุมบ่ว่าสิเป็นเสื้อแดงจากภาคใดก็แล้วแต่กินข้าวด้วยกันนายๆหรือมาจากโคราชจากลาวกับอีสานกับกินข้าวเด้อลากินข้าวเด้อหัวหน้าเขาก็ได้กินข้าวนำเขาทางภาคอื่นก็แดงระยองแดงจันทบุรีมาหมด เห็นหมดเห็นเห็นสภาพคือทุกคนเป็นไทบ้าน คนเสื้อแดงเป็นอีหยังในสังคมไทยผมผมผมว่าเขาเป็นคนนั่นแหละแต่ว่าเป็นคนที่บ่ถึกนับว่าเป็น พลเมืองหรือเป็นคนของประเทศนี้แต่ที่ผ่านมาก็คือคันคุณจะปราบคนอีสานคุณเผาหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็ได้คุณฆ่าคนกลางถนนก็ได้คุณเฮ็ดจังใดก็ได้กับคนอีสานนี่คือมันมันเหมือนเป็นแบบวัฒนธรรมเร็วๆของชนชั้นปกครองของของประเทศนี้ที่ปฏิบัติต่อคนอีสาน ที่ผ่านมาตั้งแต่ร้อยปีที่แล้วจนถึงปีสองพัน สองพันสิบนี่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดยังฆ่าคนกลางเมืองต่อหน้าสื่อมวลชนต่อหน้าสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กคุณยังฆ่าคนได้มันก็มันก็บอกว่าคนอีสานก้าวหน้าไปแล้วแต่ว่าอำนาจเก่าต่างหากที่เมืองยังล้าหลังแล้วก็ยังใส่กำลังในการจัดการหรือปกครองผู้คนโดยการกดข่มบ่ให้เขาเขาเขาฮ้องเขาเปล่งเสียงในเรื่องที่เขาต้องการจะบอกต้องการจะสื่อสาร การปราบมันเห็นในคนย่านแน่นอนคนจะย่านย่านตายหลายขึ้น คนออกไปสู่ที่ที่ผ่านมาเท่าที่ผมคลุกคลีคือส่วนหนึ่งตาย ส่วนหนึ่งพิการส่วนหนึ่งติดคุก ส่วนหนึ่งลี้ภัย ส่วนหนึ่งแทบจะบ่มีที่อยู่ที่ยืนในสังคม แต่ว่าเขาหลาบจำบ่ผมว่าเขาบ่หลาบจำเขารอเวลารอเวลาที่มันจะระเบิดยิ่งถึงกดเท่าใดผมอยากว่ามันจะระเบิดแห้งกว่าเก่า